ตัดกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
อ่ะ
เมื่อวาน
ค่ะ
ตำรวจปอท.บุกไปรวบตัวบก.ฟ้าเดียวกัน
ค่ะ
ชื่อคุณ
ธนาพลอิ๋วสกุล
หรือคุณปุ๊
ปุ ธนาพลอิ๋วสกุล
ธนาพลเพื่อนเลิฟของ
ธนาธร
ธนาธร
บก.ฟ้าเดียวกันไงเพราะว่าคุณธนาพลเนี่ยเขาเป็นบก.ฟ้าเดียวกัน
พูดก็พูดเถอะ ไม่ต้องกักไม่ต้องบังไม่ต้องสับขาหลอก ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเขาเป็นคนตั้ง สำนักข่าวสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันนั่นแหละ
ร่วมกัน
แต่เพียงแค่คนทำงานก็คือปุ๊
ธนาพลเขาก็จะเป็นบก.
ธนาพล
ใช่เขาเป็นบก.มาอย่างต่อเนื่องเลย
โอเค เมื่อวานตำรวจปอท.บุกไปรวบ
ค่ะ
ข้อหาก็คือเปิดเผยความลับของประเทศไทยแล้วก็งงความลับประเทศไทยความลับอะไรวะ
มันคืออะไรอะพอเปิดเผยปุ๊บถูกตำรวจไปรวบตัว
ก็งงๆนะ พอตกดึกๆสักนิดหนึ่งคุณรังสิมันต์โรม
ค่ะ
สสก้าวไกลโฆษกก้าวไกลด้วยก็บุกไปที่ ตำรวจแล้วก็ขอใช้ตำแหน่งสสประกันตัวออกมา
ช่วยประกันตัวของคุณธนาพล
ดังนั้นเราจะไปกันที่
เราก็จะไปกันที่คุณรังสิมันต์โรมนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นโฆษกพรรคก้าวไกลด้วยไปถามคุณโรมดีกว่าจะได้เนื้อได้หนังถามกันชัดๆเลย
เพราะคุณโรมบุกไปประกันตัวให้กับตัวปุ๊ฟ้าเดียวกันนั่นแหละ
ตัวคุณธนาพลค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนไปขอประกันตัว
เวลาบอกว่าบก. ปุ๊เนี่ยเป็นที่รู้กันในแวดวงนะครับสักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณโรม
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณรังสิมันต์โรมเขาใช้ตำแหน่งสสนะคะแต่ก็มีเงื่อนไขนะถึงแม้จะได้ประกันตัวออกมาเนี่ยก็จะต้องมีการไปรายงานตัวทุกๆ15วันอันนี้เป็นเงื่อนไข
สักครู่เดียว
ใช้ตำแหน่งสสประกันตัวออกมาช่วยค่ะ
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่คุณ
ไปกันที่คุณรังสิมันต์โรมเลยนะคะสวัสดีค่ะ
รังสิมันต์โรม สวัสดีฮะคุณโรม
สวัสดีครับพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ต้องขออภัยนะครับวันนี้ผมอาจจะมีเวลาสั้นนิดนึงนะครับ
อ๋อได้
ได้เข้าใจเพราะเดี๋ยวมี
ติด
เข้าสู่ประเด็
ภารกิจต่อ
เรื่องกระทู้นะครับ
นเลยนะฮะก็คือตำรวจปทเนี่ยบุกไปรวบตัวปุ๊ที่บ้านจากนั้นเขานำตัวปุ๊ไปที่ไหนฮะ
เขานำตัวไปนะครับเท่าที่ผมทราบก็คือผมไปเจอคุณธนาพลเนี่ยที่ปอท.ตรง กองปราบนะครับ
อ๋อ
ข้างแดนเนรมิตปะคะ
มันจะอยู่ตรงจตุจักรผมไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางนะครับ
อ๋อใช่ถูกนำตัวไปที่ปอทนี่แหละแต่บังเอิญไอ้ปอทเนี่ยอยู่แถวอยู่ในรั้วเดียวกันกับกองปราบหรือเปล่าฮะ
กับกองปราบ
กองปราบ
โอเคเห็น ในฐานะที่เป็นนายประกันของปุ๊นะครับ
ครับ
ช่วยคลี่ข้อหาสักนิดสิครับ ไปรวบตัวถึงบ้านนะข้อหาอะไรครับยังงงๆอยู่
อธิบายหน่อยตรงไหนประเด็นความผิดตรงไหนยังไงคะ
ข้อหาก็คือจะเป็น ประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 123 124 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเผยความลับนะครับ
ฮะ
แล้วก็เท่าที่ผมทราบน่าจะมีพรบคอม อีกหนึ่งข้อหานะครับ
โอ้
ค่ะ
โดยอ้างอิงมาจากโพสต์ Facebook นะครับที่คุณธนาพลเนี่ยได้มีการแชร์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับที่เกี่ยวกับการจับตานะครับเป็นหนังสือของราชการจับตาเกี่ยวกับทูตลับนะครับ
ครับ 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 ครับครับความลับอะไรครับที่เปิดเผยกันออกมาแล้ว
เป็นการเปิดเผย
จะถูก
จริงๆวันนั้น
ความลับของประเทศ
จับกุมอะฮะ
ไม่มีความลับอะไรทั้งนั้นเลยครับทุกคนก็
ก็
เห็นได้ตามข่าวด้วยซ้ำไปนะครับผมเองก็ทราบว่ามันมีการ
ครับ
จับตาทูตลับเนี่ยเป็นหนังสือราชการของสมชเนี่ยนะครับจากข่าวทั่วๆไปด้วยซ้ำ
ครับ ครับ อ๋อครับ
จริงๆมีคนแชร์มีการ นำเสนอเป็นข่าวเนี่ยเยอะมากนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นหนังสือที่มีการตีตราว่าลับนะครับมันเลยอาจจะทำให้นำไปสู่การดำเนินคดีด้วยข้อหานี้
อ๋อครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับอ๋อสรุปก็คือตำรวจที่เขาจับข้อหาก็คือ โป๊ะเนี่ยไปเปิดเผยเอกสารของสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ
น่าจะเป็นเอกสารสมชที่ว่ากันด้วยเรื่องให้เกาะติดจับกุมแกะรอยอดีตทูต คนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แค่นั้นเหรอฮะ
เป็นอดีตทูตคนหนึ่งครับ
แค่นั้นเหรอฮะ
เท่านั้นเลยครับมีแค่โพสต์เดียวครับ
โพสต์เดียว
แล้วก็ผู้กล่าวหานะครับชื่อว่าที่พันตำรวจเอกสราวุธวินัยประเสริฐนะครับเข้าใจว่า
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในสอบสวนกลางนะครับ
อ๋อครับ ครับครับด้วยความเคารพแค่เอาเอกสารสมชว่ากันด้วยเรื่องมีการสั่งลับๆสั่งให้มีการแกะรอยประกบติดเก็บข้อมูลของอดีตทูตคนหนึ่ง แค่นั้นเองอดีตทูตที่มีบทบาทในการแสดงออกทางการเมืองอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเนี่ย
ใช่ครับเท่านั้นเลยครับ
โดนจับเลย
ครับแล้วก็ตั้งแต่ปี
โดนจับเลย
63 แล้วครับแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมมีแรงจูงใจอะไรนะครับถึงมาดำเนินคดีในตอนนี้
เออ
ก็น่าสังเกตว่าเอ๊ะไม่รู้เกี่ยวข้องกับการขายหนังสือ เล่มใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวข้องกับการที่คุณธนาพลนะครับวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอยู่ในเมืองหรือเปล่านะครับ
โอ้ครับครับครับยังงงๆอยู่นะเนี่ย ยังงงๆอยู่นะเนี่ยแล้วเหตุมันก็เกิดตั้งแต่ปี63แล้วมันไม่ใช่เหตุใหม่ๆนะ
ไม่ใช่เพิ่งเกิดแต่มาโดนจับทำไมมาโดนในจังหวะนี้มันมีเหตุเชื่อมโยงอะไร
ว่าแปลกดี แปลกดีแปลกดีถ้าจะจับกันด้วยข้อหาอย่างนี้ผมคิดว่าครึ่งค่อนประเทศจะต้องถูกจับด้วยนะคุณโลง
ครับผม
แล้วตกลงเมื่อคืนเขาให้ประกันตัว
อืม
ตกลงใช้ตำแหน่งประกันตัวใช่ไหม
ใช่ครับก็ ตีเป็นมูลค่าการประกันตัว 100,000 บาทนะครับ
อ๋อ
100,000
แล้วก็
มูลค่าประกันตัว 100,000
ใช้หลักทรัพย์ก็เป็นตำแหน่งของสสนะครับในการประกันตัว
อ๋อตำแหน่งสสคนคุณรังสิมันนะคะ
ครับ ครับ ครับมีเงื่อนไขการประกันตัวที่พิเศษอะไรไหมฮะ
ใช่ครับ มารายงานตัวอย่างเดียวครับ
รายงานตัวอย่างเดียว
อืม
อย่างอื่นไม่มีอะไรนะฮะ
และวันแรกที่จะต้องรายงานตัวคือวันที่
ห้ามเดินทางห้ามอะไรอย่างเงี้ยมีห้ามไหมคะ อืม
12อะไรนะฮะ
อืม
มีห้ามเดินทางห้ามอะไรยังไงห้ามทำกิจกรรมอะไรยังไงห้ามอะไรไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
อ่ะรับทราบกันตามนี้
เอาละครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณโลมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
ยินดีครับ
คุณรังสิมันต์โรมนะคะโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะที่เป็นนายประกันนะคะใช้ตำแหน่งสสไปประกันตัวคุณธนาพลมีเวลาน้อยเพราะว่าเดี๋ยวติดภารกิจต้องคุยเรื่องกระทู้
สวัสดีครับ อยู่ในสภา
ใช่เพราะว่าเขาต้องนัดหมายเรื่องของการตั้งกระทู้
แกอยู่ในสภา แกต้องเตรียมเรื่องอะไรแต่มีอะไรที่จะไปเปิดการแสดงในที่ประชุมสภานั่นแหละ
เข้าใจได้
แล้วก็ในที่ประชุมกรรมาธิการด้วย
ในบทบาท
นั่นก็ว่ากันไป
ค่ะ
สรุปก็คือตำรวจปอท.อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นแหละ
ค่ะ
ตำรวจปอท.บุกไปรวบตัวปุ๊ธนาพลอิ๋วสกุลบรรณาธิการ
ฟ้าเดียวกัน
สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันถึงบ้านน่าจะที่ฝั่งธนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งธน หรือว่าปทุมฮะหรือว่านนทบุรีไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ ค่ะ
ก็บุกไปรวบที่บ้านแล้วก็นำตัวไปที่ปอท.
ค่ะ
ตกหัวค่ำ คุณโลมรู้ข่าว ก็ตามไปที่ปอท.
ค่ะ
ภาพออกมาน่ารักทีเดียวนะ ขณะที่โลมตามปุ๊ไปที่ปอท.ก็มีคนตามโลมไปที่ปอท.ด้วย
เออ
โลมตามปุ๊แต่มีคนตามโลม
ใช่ค่ะ คนใกล้ชิดอะเหรอ หรือใคร
กอดแขนซะแน่นจ้ะ
<laughs> ภรรยาไงเขาบอกแล้วภรรยาเขาไปด้วย
สาวสวย สาวสวยสาวสวย
ภรรยาสวย
นะครับ สวยจริงสวยจริง
ค่ะ
ก็ไปเพื่อที่จะถามไถ่ว่ามันอะไรกัน แล้วก็ใช้ตำแหน่งสสเนี่ยขอประกันตัวปุ๊ธนาพลออกมา
ใช่ค่ะ
เท่าที่สแกนข่าวอย่างเร็วๆนะ
อืม
สแกนข่าวอย่างเร็วๆนะครับ
อืม
ข้อหาที่นำไปสู่การรวบตัวก็คือเปิดเผยความลับของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เท่าที่ผมจำได้ชัดๆเลย
อืม
รู้สึกจะมีสองประเด็น
อืม
สองเรื่องเรื่องแรกก็คือไปเปิดเผยเอกสารของสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นเอกสารที่
ตีตารับ
มีการสั่งการลับๆให้การข่าวทางด้านของความมั่นคงนะประกบติดแกะรอย อดีตทูตคนหนึ่งนะฮะที่ออกมาแสดงบทบาททางการเมือง
อืม ค่ะ
น่าจะชื่ออดีตทูตรัฐใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมครับอดีตทูตรัฐใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตามข่าวทูตรัฐค่ะ
อดีตทูตรัฐนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งรู้สึกสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่งผมจำไม่ได้
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งผมจำไม่ได้นะ
ค่ะ
ผมจำไม่ได้นะว่ามันเป็นเรื่องอะไรรู้สึกว่าจะถูกรวบด้วยการ
พรบคอม
ด้วยข้อหารวบอยู่เนี่ยประมาณเนี้ย
อืม
เหนื่อย